อธิบายการเขียนโปรแกรมแจ้งเตือนกรณี AI พบการใช้โทรศัพท์ในห้องสอบ กล้องเว็บแคมจะถ่ายรูปแล้วส่งผ่าน Line Notify ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ Button Run เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าใช้ในการเริ่มโปรแกรมนะคะ แล้วก็กล่องที่ 2 เป็น Image Sub นะคะ แล้วก็ใช้ Debug ด้วยนะคะ แล้วก็ Deep Detect นะคะ แล้วก็กล่อง if else นะคะ เพิ่มขึ้นมา จัดดีๆนะคะ แล้วก็กล่อง Label นะคะ แล้วก็กล่องเป็นกล่อง Image Capture นะคะ Image Capture ก็เพิ่มเข้ามานะคะ ใช้เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Line Notify นะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ตอบแบบนี้นะคะ ต่อตามนี้เลยนะคะ ก็จะตอบค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ตามนี้นะคะ นี่ต่อไปเลยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วส่วน Image Sub มาเราก็เลือกเป็นเว็บแคมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้เราใช้เป็น V3 นะคะ V3 ของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ V3 อยู่ไหนเนาะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็กากบาทออกเลยนะคะ If else ก็จะเป็นการเขียนโค้ดนะคะ แล้วก็ใช้โค้ดของเราเลยนะคะ โค้ดที่เราสร้างไว้แล้วนะคะ ก็ก๊อปมาวางได้เลยค่ะ มาวางตรงนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้แล้วก็กาออกค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นเบราว์เซอร์ แล้วก็กดที่เบราว์เซอร์ตรงที่เราเก็บไว้ตรงไหนนะคะ จะเก็บมันไว้ตรงไหน แล้วก็คลิกเลยค่ะ อันนี้ก็โทเก้น ก็โทเก้นไลน์ของเราที่ได้ Copy ไว้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดที่เราได้เขียนไว้แล้วนะคะ โค้ด เขาวางเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นโค้ดเกี่ยวกับที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ ก็แบบว่าพบโทรศัพท์ในห้องสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่ง label ก็จะเป็นโค้ดนี้นะคะ โค้ดที่เราสร้างไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปก๊อปมาวางได้เลยนะคะ โค้ดที่เขียนไปจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลที่แบบว่า AI เขาสามารถจับได้นะคะว่าพบโทรศัพท์ในห้องสอบหรือเปล่า หรือว่าพบหรือไม่พบอะไรนี้นะคะ มันก็จะไปแจ้งเตือนใน Line Notify ของเรานะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะมาตั้งชื่อเหมือนเดิมนะคะ ชื่ออะไรก็ได้ค่ะตามใจ นี่นะคะ Token Key ที่ของ Line ของเรา นี่ค่ะวางเลย ข้อความตรงนี้จะใส่อะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเด้งนะคะจากนั้นเราก็กดรันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไม่พบคนเล่นโทรศัพท์นะคะ ก็คือไม่มีคนเล่นโทรศัพท์ในห้องสอบนะคะ นี่มันก็จะแจ้งเตือนนะคะว่าไม่มีนะคะ แต่ว่านี่พอเรามีคนเล่นโทรศัพท์ในห้องสอบแบบนี้มันก็จะขึ้นว่าพบโทรศัพท์ขณะสอบนะคะ ขอบคุณค่ะ